สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องละพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 นะคะพี่ๆนะ 26 เมษายนนะคะ วันนี้ก็ จัดมาให้พี่ๆชม 30 รายการนะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่นให้นะคะ 300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ย้ำนะคะว่าองค์ละ 300 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีก็สามารถโอนกันเข้ามาได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เริ่มลงเวลาบ่าย3โมงเย็นนะคะพี่นะ3โมงเย็นนะคะก็คือ3โมงตรงเลยนะคะพี่นะลงคลิปให้พี่ๆรับชมนะคะลงคลิปให้พี่ๆรับชมนะคะ พี่ๆท่านใดที่กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ การแจ้งเตือนก็จะเด้งตรงเวลาเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้กดกระดิ่งหน้าช่องนะคะ แต่กดติดตามไว้นะคะ พี่ๆนะคะ ย้อนกลับไปดูหน้าช่องน้องนะคะ แล้วกดกระดิ่งกันไว้เลยนะคะ เวลาถึงเวลาลงน้องลงคลิปนะคะ ก็จะเด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆทันทีเลยนะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจนะคะ สแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 กันก็ได้นะคะพี่ๆ ช่องน้องระพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะพี่นะ เหมือนเดิมนะคะ กติกาเหมือนเดิมเลยจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ EP นี้เป็น EP 153 นะคะพี่ๆ300 บาททุกองค์นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่ 1 เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ เหรียญนี้นะคะเก่ามากเลยนะพี่ๆนะมีสึกนิดหน่อยนะคะพี่ๆมีความสึกนะคะพี่ๆแต่ก็ยัง อ่านออกนะคะพี่นะตัวหนังสือยังอ่านออกอยู่นะ ยังมีความคมอยู่นะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ รายการที่2นะ ไปต่อกันที่รายการที่3อันนี้เป็นนางกวักนะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่3นะ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะพี่ๆนะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่4ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆคมๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆวัดช้างให้นะคะ เหยียบน้ำทะเลนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆคมๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่4นะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆรายการที่5ก็จะเป็นพระซุ้มกอรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะรายการที่5ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะพี่นะรายการที่6นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีกันด้วยนะคะจัดโปรโมชั่น300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะก็จะเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะรายการที่7นะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดต้องขออภัยนะคะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่8นะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับองค์นี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะเลี่ยมตลับให้พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่9นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่น300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆมีบริการเก็บปลายทางนะคะหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่10นะคะพี่ๆรายการไหนไว้ไปต้องขออภัยด้วยนะคะแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะ ก็จะเป็นพระขุนแผนรายการนี้เลยนะคะรายการที่11นะคะพี่ๆถูกใจกี่รายการนะคะรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ โทรเข้ามาปิดทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่11นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่ๆเป็นหล่อหลวงพ่อทานะคะ เป็นรายการที่12นะคะ เป็นรายการที่12นะคะหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ๆ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่13นะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเป็น EP 153 นะคะพี่ๆนะเป็นคลิปวิดีโอวันที่ 26 นะคะ จัดมาให้พี่ๆชม 30 รายการนะคะ ถูกใจกี่รายการนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 14 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะเลี่ยมตลับแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับนะคะพี่ๆนะรายการที่ 15 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ถูกใจให้รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ พี่ๆต้องจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามาทุกครั้งนะคะพี่นะเพื่อเป็นการไม่สับสนนะคะ เพราะว่ามีหลาย EP แล้วก็มีหลายรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 17 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 18 นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ2512 นะคะ เหรียญนี้นะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆนะ300 บาททุกองค์เลยนะคะพี่ๆนะส่งฟรีส่งด่วนนะคะ จะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยแบบ EMS กันเลยนะพี่นะจะส่งพัสดุให้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินเลยนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้แอดไลน์กันกับน้องระพีนะคะแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะผงสุพรรณรายการที่ 20 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่21ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องละพีจะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้อีกเรื่อยๆนะคะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเข้าไว้นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่22เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆรายการที่22เป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่23นะคะ รายการที่23นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะพี่ๆคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่23นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่24นะคะรายการที่24นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่24นะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะรายการไหนไวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่24นะ ไปต่อกันที่รายการที่25นะคะ รายการที่25นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่25ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่26นะคะ รายการที่26นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆนะ2520นะคะเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะคมๆสวยๆเลยนะคะรายการที่26นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่27เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆรายการที่27เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะพี่นะ300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะส่งฟรีด้วยนะคะพี่ๆนะไม่เก็บค่าส่งใดๆแล้วนะคะ ถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะรายการนี้เป็นรายการที่27นะ ไปกันต่อรายการที่28นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆน่าจะเป็นพระสมเด็จนะองค์นี้ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะรายการที่28นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่29นะคะรายการที่29นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆเป็นรายการที่29นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆรายการที่30นะคะ รายการที่30ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ลงยามาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆวัดกิ่งแก้วนะ นี่นะคะพระครูการุณอะไรนะพี่ๆเนี่ยตรงเนี้ย มองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่30นะคะจัดมาให้พี่ๆชม30รายการนะคะช่องทางการติดต่อนะคะสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์081นะคะ6916282ก็ได้นะคะพี่แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะช่องทางการติดต่อนะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะฝากพี่ๆทุกท่าน support ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะ EP นี้เป็น EP 153นะคะ300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆท่านใดสะดวกโอนก็โอนกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP ใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ